ไม่เคยมีไม้ใหญ่ต้นใดในหมู่บ้านที่ป้าอิ่มไม่เคยขูดหาเลข และต้นไม้ที่กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เคยแสดงปาฏิหาริย์ให้ป้าอิ่มถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแม้แต่ครั้งเดียว
จริงๆก็ต้องสวด
ความไม่รู้ในการทำสวนมังคุดทำให้ป้าอิ่มประสบปัญหาขาดทุน
นานๆที แบบไปต่างจังหวัดเนี่ย
และเริ่มเป็นหนี้มากขึ้น
ขยัน
เมื่อไม่มีเงินใช้หนี้ป้าอิ่มจึงหาทางออกด้วยการเสี่ยงโชค ทั้งหวยบนดิน ใต้ดิน หวยธกส.และหวยออมสิน โดยหวังว่าจะนำเงินที่ได้มาใช้หนี้
ผลสุดท้ายมันก็ ช่วยอะไรเราไม่ได้
ความจนที่มาถึงทางตันทำให้ป้าอิ่มและชาวบ้านคนอื่นๆตัดสินใจรวมตัวกันเพื่อแก้ปัญหาโดยมีครูอุทัยผู้อาวุโสที่ชาวบ้านให้ความนับถือเป็นแกนนำในการหาทางออก
เราจะต้องหาปัญหาก่อนพอหาปัญหาเสร็จแล้วก็ให้ช่วยกันหาทางออก
บัญชีครัวเรือนถูกใช้เป็นเครื่องมือในการคลี่คลายสถานการณ์ เมื่อป้าอิ่มเริ่มจดก็รู้ว่ารายจ่ายส่วนใหญ่หมดไปกับการเล่นหวยถึงเดือนละ4 งวด เมื่อปัญหาถูกมองเห็นแล้วป้าอิ่มก็ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าจะไม่เล่นหวยอีก พร้อมกันนี้ก็นำหนี้เข้าสู่กองทุนที่ชาวบ้านร่วมกันตั้งขึ้น
เนี่ยทำบัญชีเนี่ยมันก็แล้วว่าดีเข้ารู้จักอดจักออมเนี่ย
ทุกวันนี้ป้าอิ่มลดรายจ่ายด้วยการเลิกเล่นการพนันทุกชนิด มีชีวิตอยู่บนหลักเศรษฐกิจพอเพียง และไม่จำเป็นต้องฝากความหวังไว้กับการเสี่ยงโชคอีกต่อไป